เอาละครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายการชีวประวัติจากตัวละครในเรื่องต่างๆนะครับ โดยวันนี้เราก็จะมาพูด ตัวละครจากในเรื่องของโทริโกะกันนะครับ โดยตัวละครนี้นั้นคนส่วนมากอาจจะรู้เรื่องแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าติดตามหรืออะไรก็ ตามนั้นแล้วกัน <laughs> ตามนั้นก็แล้วกัน แล้ว ตัวละครตัวนี้นั้นเขาก็ชื่อว่าแบบิน่านะครับ หรือเรียกอีกชื่อว่าคิตาแมนนะครับ ฉายา ราชาวานร ประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโบราณนะครับ ระดับความหายาก 6,000 ระดับและตำแหน่ง 1 ใน 8 ราชันแห่งโลกกูเม่ นิสัย ซนและขี้เล่นแม้ในการต่อสู้ก็ตาม สถานที่อาศัยและปกครอง เอเรียที่ 7 ทวีปแห่งหุบเขา ขุนเขาก็ได้ <coughs> หนึ่งในฟูลคอร์สของอาเซีย ประเภทซุป เรียกว่าแอลก็ได้ครับ สร้างมาจากลูกอัณฑะของแบบิน่า ตัวผู้ วิธีการเก็บ โดยผู้ที่จะเก็บนั้นจะต้องเต้นรำกับแบมิน่าตัวผู้ไปเรื่อยๆ จน จบด้วยการจูบ จากนั้นลูกอัณฑะของแบบิน่านั้นก็จะ หล่นลงมา โดยจะรับ นั้นก็ต้องรับในโลกจริงแล้วก็ในโลกวิญญาณนะครับ คือโลก หนึ่งข้างของมันเนี่ยจะหล่นใส่โลกจริง อีกลูกของมันคือลูกอัณฑะของมันนะครับ ก็จะไปตกใส่โลกวิญญาณ โดยในเรื่องนั้น คนที่เก็บ หรือเป็นคนรับ ก็ได้แก่โคมัสึและก็โทริโกะนะครับ โดยวิธีการปรุง ต่อมาการวิธีการปรุงแอล นั้นก็คือ แบบดั้งเดิมนั้นจะใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ เป็นเดือนเลยนะครับ แต่ว่าโคมัสึนั้นสามารถ ปรุง ได้ในทางลัดโดยการเพียงใช้มีดในการเจาะ รูหรือหารูแล้วใช้มีดเจาะ จากนั้นน้ำซุปก็จะพุ่งออกมาจากรูที่เจาะเป็นจำนวนมหาศาลเทียบเท่ากับ1ทวีปเลยนะครับ ผลที่ได้จากการทานซุปของแบมิน่านั้น คือทำให้เปลี่ยนเพศหรือสลับเพศ แต่ไม่ถาวรนะครับ แปลว่า ไม่นานก็จะกลับมาเป็นสภาพเดิมนะครับ จากที่เราได้เห็นในเรื่องกันก็ทั้งโคมัสึทั้งโทริโกะ หรือก็พวกซีบาอะไรเนี่ย โตโนตม <laughs> โนตมไปตามๆกันนะครับ <laughs> แล้วก็ มีผลคือในการคืนชีพเซลล์กระตุ้นเซลล์ให้ทำงาน ทำให้สามารถมองเห็น วิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะครับ โดยประวัติ ย่อๆของแบมบิน่านะครับ โดยแบมบิน่านั้นวันๆก็จะเล่นด้วยการใช้หาง ไปฟาดใส่ภูเขาเพื่อตัด จากนั้นก็จะยกภูเขาแล้วก็โยนภูเขานั้นเล่น ภูเขานั้นชื่อว่าภูเขากระโดด ซึ่งภูเขานี้นั้นหากข้าโยนสไลด์ไปกับ น้ำทะเลของโลกเรื่อยๆ มันก็จะหมุนได้1รอบนะครับ ใช้เวลาไป1วัน หากข้าจำไม่ผิดนะ เพื่อแก้เบื่อ โดยมันก็รอเวลาในการประลองของ ทวีปที่7หรือเอเรียที่7นะครับ มันเป็นการประลองเพื่อจะหาลิงที่สามารถเต้นรำกับมันและสามารถเก็บผลของมันได้นะครับ แต่ซึ่งพวกโทริโกะนั้นก็ได้เข้าร่วม งานประลองนี้จนทำสำเร็จ จากนั้นเมื่อ ต่างฝ่ายได้ทาน ซุปแล้วต่อมาก็ ก๊อตก็ได้ปรากฏตัวนะครับ แบมบิน่าก็ได้ เคลื่อนไหวไปพร้อมกับ ราชันแปดราชันตัวอื่น เพื่อไปขัดขวางอาคาเชียนะครับ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของอาคาเชียนั้น ได้ทำให้แบมบิน่าได้เสียท่าและได้เสียดวงตา ข้างซ้ายไปในการต่อสู้นะครับ ของล่าสุดในตอนนี้นะครับ ความสามารถของแบมบิน่าในตอนนี้ก็คือ พละกำลังมหาศาลที่สามารถใช้หางตัดภูเขาให้ขาดได้ง่าย อาศัยโดยที่ไม่ต้องพึ่งออกซิเจน ก็คือมันสามารถนอนอยู่นอกโลกได้นะครับ เอ็นบุการตอบสนองของเซลล์ที่เพื่อ รับรู้ความเร็วสูง หรือความเร็วที่เทียบเท่ากับแสงได้นะครับ ปล่อยลำแสงออกจากปากได้นะครับ และก็สามารถลอกคราบกลายเป็นลิงตัวสีขาว ทำให้เพิ่มพลังได้อีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ หากค่า วันนี้ก็จบ ชีวประวัติคร่าวๆของแบมบิน่าไปแล้วนะครับ หากค่าข้อใดผิด หรือไม่ครบยังไงก็ขอโทษขออภัยในณที่นี้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็บายบายไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบาย